ไปก็ยาวไปเลยเออสวยวาย หมวกนี้โอ้โหหลักหมื่นมาอีกแล้วแต่ว่าดอกนี้ก็เริ่ม เพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้เราก็มาเจอบรรยากาศที่เกมการดวลลากข้างหัวสุดวายกันจ้าเกมที่แบบว่าเล่นเมื่อไหร่ก็คือปังมากแม่ด้วยตัวคูณของเขาอ่ะมันสูงแล้วก็มันเล่นง่ายแตกง่ายนะคะโอเคงบของเราที่พกมาในวันนี้500 บาทนะคะแล้วก็จะเริ่มต้นที่เป็นละ10 บาทเท่านั้นจะสาวโอเคเปิดฉากมาก็ปังแล้วเนี่ยเอาสิไม่จบไม่สิ้นมาเขาให้อีก640โอ้โห แค่ดอกแรกๆสแม่786 บาทไปเลยนะคะเจ๋งโคตรบอกเลยงั้นเราก็เพิ่ม bet ดีกว่านะคะแล้วก็ไปกันต่อเลยวิธีการเล่นของเรานะคะก็คือการที่บอกว่าเราได้ตังค์เพิ่มเราก็จะเพิ่ม bet แต่ว่าถ้าตังค์ลดนะคะเราก็จะลด bet ลงเนาะเอาวิธีการนี้ไปใช้ได้ตามสบายเลยนะสาวโอเคสวยไปยาวๆแม่วันนี้ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าในวันนี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่เนาะ900หมับเขาให้เฮ้ยตัวเคแถวหน้าหน่อยโอ้ย เสียดายแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะโอเคอันนี้สวย 1,110 บาทนะจ๊ะเราก็ไปกันต่อจ้าจดไปยาวไป สุดปังวะล่ะเข้า scatter ต่อเลยนะจ๊ะเอาสิมาดูกันว่า10 รอบ10 ดอกของเราจะทำกำไรได้เท่าไหร่เนาะสาวโอเคนี่สวยวายไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรยังเหลือตัวหมุนฟรีอีกเยอะเนาะก็คือถ้าหากว่ามันแตกโบบาเยอะเราก็จะได้จบเกมไวแต่ว่าถ้ายังได้น้อยอยู่เราคงต้องเล่นกันต่อไปยาวๆโอ้ยอันนี้สวยมากแม่ สวยจังสวยจริง 5,800 เจ๋งแล้วคือตัวหมุนฟรียังเหลืออีกเยอะเลยนะคะอีกตั้ง7 รอบ7 ดอกนะสาวเราก็จดไปก็ยาวไปอีก โอ้ยจะได้หมวก โอเคแต่คิดไว้ว่าจบจาก scatter เราน่าจะยังได้เล่นกันต่อไปอีกนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะสาวโอเครอบสุดท้ายแล้วนะคะไม่มีการทิ้งท้ายด้วยเนาะอ่ะตังค์เนาะที่เราได้มาก็ 6,300 ไปเลยเนาะสาวแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าจะยังไม่จบเกมไปกันต่อนะคะเพิ่ม bet แล้วก็ไปกันต่อเลยถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะลองเล่นเนี่ยตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะมีสูตรเด็ดมีเทคนิคอะไรต่างๆนานาก็คือใส่ไปเลยไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะนำสูตรเทคนิคให้เราลองเล่นตามคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวลองเล่นตามดูถ้าหากว่าได้ผลจริงๆก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันแล้วกันจะสาวโอ้ยอันนี้เสียดายมากแม่เปลี่ยนไวเป็น scatter ไม่ได้เนาะ โอเคจวดไป ยาวๆกันไป อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่พกงบมันน้อยนะคะ10 20 30 40อะไรแบบนี้เล่นได้สบายๆเลยเพราะว่า bet ในการเล่นขั้นต่ำแค่บาทเดียวเท่านั้นเองนะคะแล้วบางเกมบางตัวเนี่ยเขาก็จะมีการซื้อ feature free spin อยู่ด้วยเนาะเพื่อนๆก็คือซื้อได้เลยจะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ได้ตังค์ไวๆนั่นเอง4,800แล้วก็คือมีลุ้นเข้า scatter ซะด้วย หุย เสียดายแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เลิศจริงว่าไม่ได้ 5,000 กว่าไปเลยจ้ะสาวเราก็ไปกันต่อเลยจ้าไม่จบเกมง่ายๆอยู่แล้วเนี่ยจ้าจดไปอย่าไป อีกนิดเอ้ยได้อยู่อีกนิดนึง240มา จวดไปโอ้โหงานนี้ยาวแน่เลย มีลุ้นจ้า ดอกนี้มีลุ้นจ้า เออ สวย 200 บาท แล้วก็คือ Y Y Y มาพอให้ 120จัวต่อไหม ได้ต่อไหม ได้ต่อไหม เฮ้ย มันไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็หมุนกันไปเรื่อยๆก่อนเนาะ โอเค สวย Y เน้นๆจ้ะแม่ 600 บาท โหย แต่ว่าจริงๆ ตอนนี้คือจบเกมได้เลยนะคะ เพราะว่าตังอยู่ที่หลักหมื่นไปแล้วนั่นเอง แต่ว่าเราก็คือจะยังหมุนกันไป